เอาละฮะก็สวัสดีเพื่อนๆชาว Roblox ทุกท่านกันด้วยนะครับในคลิปนี้นะครับเรามาอยู่กันในเกม Creature of Sonaria กันเช่นเคยนั่นเองนะครับโดยในคลิปนี้เนี่ยนะครับเพื่อนๆเราจะมารีวิวนะครับตัวละครที่ได้รับการรีเมคนะครับในการอัปเดตล่าสุดจากทางเกม Creature of Sonaria กันนั่นเองนะครับเพื่อนๆโดยเจ้า Creature ตัวนี้เนี่ยนะครับเป็น Creature นะครับที่ค่อนข้างน่าสนใจนะครับเพื่อนๆเนื่องจากรีเมคมาใหม่เนี่ยนะครับค่อนข้างเก่งแล้วก็รูปร่างหน้าตาเนี่ยนะครับเรียกได้ว่าค่อนข้างสวยงามมากๆเลยนั่นเองนะครับสำหรับเพื่อนๆที่เป็นแฟนๆไดโนเสาร์นะครับเพื่อนๆหรือว่าชอบตัวละครที่เกี่ยวข้องกับไดโนเสาร์เนี่ยนะครับตัวนี้เนี่ยนะครับห้ามพลาดเด็ดขาดเลยนั่นเองนะแต่ว่าก่อนไปรับชมคลิปนี้เนี่ยนะครับก็รบกวนเพื่อนๆนะครับกด Like กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ช่องผมด้วยนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆแล้วก็เป็นการสนับสนุนผมด้วยนั่นเองนะโอเคแล้วถ้าพร้อมแล้วเนี่ยนะครับเดี๋ยวเราไปดูนะครับรีวิวเจ้า Creature ตัวใหม่นะครับที่ได้รับการรีเมคนะครับในการอัปเดตล่าสุดจากทางเกม Creature of Sonaria กันเลยดีกว่าครับอ่ะสำหรับในคลิปวิดีโอนี้นะครับเพื่อนๆเราจะมารีวิวนะครับตัวละครที่เป็นตัวละครเก่านะแต่ว่าได้รับการรีเมคนะครับหรือว่า redesign นะครับจากทางเกม Creature of Sonaria นะครับเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมานั่นเองนะครับโดยเจ้า Creature ตัวนี้เนี่ยนะครับเป็นตัวละครที่ค่อนข้างเก่าแก่เลยนะโดยชื่อของมันก็คือเจ้า Moemoea นั่นเองนะครับซึ่ง Moemoea เนี่ยนะครับเป็นตัวละครยุคแรกๆนะครับตั้งแต่ที่เกม Creature of Sonaria เนี่ยนะครับได้ทำการเปิดตัวเลยนั่นเองนะซึ่งนะครับในวันเสาร์ที่ผ่านมาเนี่ยทางผู้พัฒนาเขาก็ได้รีเมคหรือว่า redesign เจ้า Moemoea นะครับใหม่ทั้งหมดเลยไม่ว่าจะเป็นรูปร่างหน้าตา status ต่างๆและความสามารถต่างๆนะครับให้เจ้า Moemoea เนี่ยนะครับน่าหยิบยกมาเล่นนะครับมีรูปร่างหน้าตาที่ดูสวยงามดูเท่มากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับแล้วก็เพิ่มความแข็งแกร่งนะครับด้วยการ buff status แล้วก็เพิ่มความสามารถต่างๆให้เจ้า Moemoea เข้ามาด้วยนั่นเองนะครับซึ่งนะครับเจ้า Moemoea ตัวใหม่นี้เนี่ยนะครับเพื่อนๆเรียกได้ว่าเป็นฉายา Poison Parasaur เลยนั่นเองนะครับหรือว่า Parasaur แห่งพิษนั่นเองนะครับอ่ะก่อนที่เราจะไปพูดถึงนะครับรายละเอียดของเจ้า Moemoea เนี่ยนะครับเรามาดูวิธีการในการได้รับของเจ้า Moemoea ก่อนดีกว่านะครับซึ่งนะครับวิธีการในการได้รับนะครับเจ้า Moemoea เนี่ยนะครับเราสามารถรับเจ้า Moemoea ได้นะครับจากการสุ่มตู้กาชาปองนะครับที่มีชื่อว่า Herbivore Gacha นั่นเองนะครับโดยจะอยู่ใน shop นะครับ All Creature แล้วก็กาชาตรงนี้นะครับเจ้า Moemoea เนี่ยนะครับจะอยู่ในตู้ที่สองตรงนี้นั่นเองนะครับ Herbivore Gacha เงื่อนไขในการสุ่มตู้นี้ก็จะใช้เห็ดเนี่ยนะครับจำนวนหกสิบห้าเห็ดนั่นเองนะครับก็นะครับจะมีโอกาสในการได้รับนะครับเจ้า Moemoea เนี่ยนะครับอยู่ที่ สามจุดสามสามเปอร์เซ็นต์ นั่นเองแต่ว่าตอนนี้ผมหา Moemoea ไม่เจออ้อเจอละนี่นะครับนี่ก็จะมีโอกาสในการได้รับ สามจุดสามสามเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าดีขึ้นมาหน่อยเนี่ยนะครับเราสามารถรับเจ้า Moemoea ได้จากอีกตู้หนึ่งนะครับที่มีชื่อว่าตู้ Toxic Gacha ตัวนี้เลยตู้นี้เนี่ยนะครับจะใช้เงื่อนไขในการสุ่มก็คือเห็ดนะครับจำนวนทั้งหมดสามร้อยห้าสิบเห็ดในการสุ่มหนึ่งครั้งนะครับแต่ว่าเราจะมีโอกาสในการได้รับเจ้า Moemoea เนี่ยอยู่ที่ หกจุดหกหกเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับก็จะมีโอกาสนะครับได้มากกว่าตู้ Herbivore Gacha แต่ก็จะใช้เห็ดนะครับในการสุ่มเนี่ยนะครับเพิ่มขึ้นมาอีกจำนวนหนึ่งนั่นเองนะครับเพื่อนๆก็นะครับลองมาสุ่มกันได้นะสำหรับเจ้า Moemoea ตัวนี้นั่นเองนะครับเราไปดูกันที่ status ของเจ้า Moemoea กันบ้างดีกว่านะครับสำหรับ status ของเจ้า Moemoea นะครับจะมีค่า เอช พี หรือว่าเลือดเนี่ยนะครับอยู่ที่ ห้ ห้าพันหกร้อยห้าสิบ นะครับ damage ในการโจมตีเนี่ยนะครับอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบ นะครับค่า stamina อยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบระยะเวลาในการเจริญเติบโตจากร่าง baby สู่ร่าง elder นะครับอยู่ที่ สี่สิบสี่ นาทีนะครับน้ำหนักตัวเนี่ยนะครับอยู่ที่ สี่พันสองร้อยห้าสิบ ปอนด์นะครับ speed ในการเดินเนี่ยอยู่ที่ สี่สิบ ในการวิ่งเนี่ยนะครับอยู่ที่ เจ็ดสิบห้า นั่นเองนะครับและเจ้า Moemoea เนี่ยนะครับจะเป็น creature ประเภท terrestrial นะครับหรือว่า land ตัวบนบกนั่นเองนะครับแล้วก็จะเป็น creature สาย herbivore นะครับแล้วก็จะอยู่ใน tier large หรือว่า tier สี่นั่นเองนะครับสำหรับเจ้า Moemoea ส่วนประวัติความเป็นมาของเจ้า Moemoea นะครับจะบอกว่า Moemoea เนี่ยนะครับเป็นสิ่งมีชีวิตขนาดกลางนะครับที่พวกมันเนี่ยนะครับมักจะเดินเตร่อยู่ในป่าของโซนาเรียนั่นเองนะครับพวกมันเนี่ยนะครับเป็นสิ่งมีชีวิตที่มีนิสัยค่อนข้างเป็นมิตรนะครับโดยจะไม่สนใจเลยนะว่าจะมีสิ่งมีชีวิตตัวเล็กๆเนี่ยนะครับที่คอยเกาะพวกมันอยู่หรือเปล่านั่นเองนะครับพวกมันเนี่ยนะครับชอบให้สิ่งมีชีวิตเนี่ยนะครับตัวเล็กๆเนี่ยไปเกาะนะครับอยู่บนร่างกายของพวกมันนั่นเองโดยพวกมันเนี่ยนะครับมักจะอาศัยอยู่นะครับกันเป็นกลุ่มนะครับกลุ่มละประมาณ สามถึงหก ตัวเท่านั้นเองนะครับเพื่อนๆก็เรียกได้ว่าจะเป็นสิ่งมีชีวิตนะครับที่มีนิสัยเป็นมิตรนะแล้วก็มักจะอาศัยกันอยู่เป็นฝูงนั่นเองนะครับเป็นฝูงเล็กๆอะไรประมาณนี้นั่นเองนะครับส่วนความแตกต่างระหว่างเพศผู้และเพศเมียของเจ้า Moemoea นะครับก็จะมีความแตกต่างกันตรงขาทั้งสี่ข้างนั่นเองนะครับโดยเพศเมียเนี่ยนะครับจะมีขนที่ขานะครับที่จะแตกต่างจากตัวผู้นั่นเองนะครับเพศเมียเนี่ยนะครับจะมีขนที่ขาทั้งสี่ข้างเนี่ยนะครับจะเป็นขนแบบสั้นๆแบบนี้จะแตกต่างจากเพศผู้นะครับที่จะเป็นขนยาวนะครับดูสวยงามแบบนี้เลยนั่นเองนะครับอันนี้ก็จะเป็นความแตกต่างทางด้านรูปร่างหน้าตาของเจ้า Moemoea นั่นเองนะครับและนี่ก็เป็นรูปร่างหน้าตาของเจ้า Moemoea นั่นเองนะครับสีดั้งเดิมของมันก็เรียกได้ว่าค่อนข้างสวยงามเลยทีเดียวนั่นเองนะอ่ะเดี๋ยวเรานะครับนำเจ้า Moemoea เข้าไปในเกมกันเลยดีกว่านะครับเพื่อนๆว่ารายละเอียดต่างๆของเจ้า Moemoea นะครับในการ remodel ใหม่ครั้งนี้เนี่ยนะครับจะมีรายละเอียดต่างๆรวมไปถึงความสามารถต่างๆของเจ้า Moemoea เนี่ยนะครับจะมีความสามารถอะไรกันบ้างนั่นเองนะครับอ่ะเดี๋ยวเราเอาเจ้า Moemoea เข้าไปในเกมกันเลยดีกว่าครับและนี่ก็เป็นเจ้า Moemoea นะครับในร่างวัยเด็กนั่นเองนะครับหรือว่าร่าง baby นั่นเองซึ่งรูปร่างหน้าตาของมันเนี่ยนะครับค่อนข้างที่จะไปคล้ายคลึงกับไดโนเสาร์ชนิดหนึ่งมากๆเลยนะครับที่มีชื่อว่าพาราซอนั่นเองนะครับเพื่อนๆก็นะครับตามฉายาเลยที่ทางผู้พัฒนาเนี่ยนะครับเขาได้ตั้งฉายาให้เจ้า Moemoea เนี่ยนะครับเป็น Poison Parasaur ใช่ไหมก็เนื่องจากรูปร่างหน้าตาในร่างวัยเด็กของเจ้า Moemoea เนี่ยนะครับเรียกได้ว่าเหมือนกันนะครับกับไดโนเสาร์ที่มีชื่อว่าพาราซอโรโลฟัสมากๆเลยนั่นเองนะครับบวกกับความสามารถของเจ้า Moemoea นะครับที่จะเป็น creature นะครับที่จะใช้ความสามารถในการโจมตีนะครับเกี่ยวกับพิษเป็นหลักนั่นเองนะครับก็เลยทำให้เจ้า Moemoea เนี่ยนะครับได้รับการขนานนามหรือว่าฉายาว่าเป็น Poison Parasaur จากทางผู้พัฒนานั่นเองนะครับเพื่อนๆและรูปร่างหน้าตาของเจ้า Moemoea เนี่ยนะครับเรียกได้ว่าทางผู้พัฒนาเนี่ยนะครับเขาทำมาใหม่เรียกได้ว่าค่อนข้างที่จะสวยงามนะครับแล้วก็ดู smooth มากๆเลยนั่นเองนะครับและท่าทางต่างๆของมันเนี่ยนะครับก็เหมือนกันนะครับกับไดโนเสาร์พาราซอร์ มากๆเลยนั่นเองนะครับซึ่งขนาดตัวของเจ้า Moemoea นะครับในร่างวัยเด็กเนี่ยนะครับก็เรียกได้ว่าเป็น creature ที่มีขนาดตัวเนี่ยนะครับค่อนข้างที่จะเล็กเลยทีเดียวนั่นเองนะสำหรับในร่างวัยเด็กนั่นเองนะครับทำให้เจ้า Moemoea เนี่ยนะครับสามารถที่จะหาถิ่นฐานนะครับหาพื้นที่ปลอดภัยนะครับไม่ว่าจะเป็นถ้ำนะครับซอกหินต่างๆเนี่ยนะครับได้ค่อนข้างที่จะหลากหลายมากๆทำให้พื้นที่นะครับในการอาศัยอยู่ของเจ้า Moemoea เนี่ยมีค่อนข้างที่จะหลากหลายนะครับแล้วก็จะเป็นพื้นที่ที่ปลอดภัยจากนักล่าด้วยนั่นเองนะครับและถึงแม้ว่ามีนักล่ามาเนี่ยนะครับเจ้า Moemoea เนี่ยนะครับก็จะมีความสามารถในการเอาตัวรอดนะครับไม่ว่าจะเป็นความสามารถ Toxic Trap และก็ความสามารถ Poison Area นะครับที่เจ้า Moemoea เนี่ยนะครับสามารถใช้ได้นะครับตั้งแต่ในร่างวัยเด็กเลยนั่นเองก็ทำให้เจ้า Moemoea สามารถที่จะกระจายพิษนะครับไปยังศัตรูหรือว่านักล่าต่างๆได้ก็จะทำให้นักล่าตัวนั้นเนี่ยนะครับติดสถานะติดพิษนะครับได้รับบาดเจ็บกันไปนั่นเองนะครับแล้วก็ยังมีความสามารถในการป้องกันตัวประเภท Passive Effect นะครับที่จะทำให้เจ้า Moemoea เนี่ยนะครับปล่อยพิษออกจากร่างกายได้อีกด้วย ซึ่งเจ้าความสามารถต่างๆนี้เนี่ยนะครับเดี๋ยวผมจะไปอธิบายตอนท้ายคลิปแล้วกันนะครับว่าเจ้า Moemoea เนี่ยนะครับมีความสามารถอะไรบ้างและความสามารถต่างๆของมันเนี่ยนะครับใช้ยังไงนะครับมีรายละเอียดยังไงนั่นเองนะครับซึ่งอันนี้ก็พูดไปคร่าวๆก่อนนะครับว่าเจ้า Moemoea เนี่ยนะครับมันเป็น creature ที่สามารถใช้ความสามารถในการปล่อยพิษเนี่ยนะครับได้ตั้งแต่ในร่างวัยเด็กเลยนั่นเองนะครับจึงทำให้เจ้า Moemoea เนี่ยได้รับฉายาว่าเป็น Poison Parasaur นั่นเองนะครับเพื่อนๆก่อนหน้านี้เนี่ยนะครับหลายๆคนมักจะมองว่าเจ้า Moemoea เนี่ยนะครับเป็น creature ที่เหมือนกับกระสอบทรายใช่ไหมทำอะไรไม่ค่อยได้นะครับเป็นเหมือนกับเนื้อเคลื่อนที่เดินได้อะไรทำนองนี้เลยนะครับใครที่เล่นเป็นนักล่าหรือว่า creature ประเภทกินเนื้อเนี่ยนะครับเวลาเจอเจ้า Moemoea เนี่ยก็มักจะโฟกัสเป็นพิเศษเลยนั่นเองนะเพราะว่าเจ้า Moemoea เนี่ยนะครับมันไม่ค่อยที่จะมีพิษมีภัยหรือว่ามีการต่อต้านหรือว่าแบบต่อกรอะไรมากมายนั่นเองนะครับดังนั้นเนี่ยนะครับเอ่อด้วยความที่มันเนี่ยนะครับอาจจะถูกมองว่าเป็นกระสอบทรายเคลื่อนที่เนี่ยทางผู้พัฒนาเขาก็เลยได้จัดทำให้เจ้า Moemoea เนี่ยนะครับกลับมาใหม่นะครับในเวอร์ชันที่แข็งแกร่งกว่าเดิมนะครับแล้วก็ยังมีหน้าตาที่สวยงามกว่าเดิมอีกด้วยนั่นเองนะครับอันนี้ก็จะเป็นรายละเอียดคร่าวๆนะครับของเจ้า Moemoea ในร่างวัยเด็กนั่นเองนะครับเพื่อนๆก็ไม่ได้มีอะไรมากนะเป็น creature ที่มีความสามารถในการป้องกันตัวที่ค่อนข้างหลากหลายนะครับแล้วก็เป็น creature ประเภทกินพืชนะครับที่เอ่ออาจจะไม่ได้มีพิษมีภัยอะไรตอนนี้เนี่ยนะครับมันแข็งแกร่งขึ้นมาค่อนข้างที่จะเยอะเลยทีเดียวนั่นเองนะครับและยิ่งในร่างตัวเต็มวัยของเจ้า Moemoea เนี่ยนะครับเรียกได้ว่ามันไม่ได้เป็นกระสอบทรายเคลื่อนที่อีกต่อไปแล้วนั่นเองนะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปดูนะครับรายละเอียดของเจ้า Moemoea นะครับในร่างตัวเต็มวัยกันบ้างดีกว่านะครับเพื่อนๆว่านะครับในร่างตัวเต็มวัยของมันเนี่ยนะครับจะแข็งแกร่งมากขึ้นแค่ไหนและความสามารถต่างๆของเจ้า Moemoea เนี่ยนะครับมีความสามารถอะไรกันบ้างนั่นเองนะครับ และนี่ก็คือเจ้า Moemoea นะครับในร่างตัวเต็มวัยนั่นเองนะครับเพื่อนๆเห็นไหมว่ารูปร่างหน้าตาเนี่ยนะครับสวยงามขึ้นแบบเห็นได้ชัดเลย ขนาดตัวเนี่ยนะครับใหญ่โตขึ้นจากในร่างวัยเด็กเนี่ยนะครับเพื่อนๆแบบเออหลายเท่ามากๆนะครับผมไม่รู้ว่าจะเปรียบเทียบว่ากี่เท่า น่าจะประมาณ สิบ เท่าได้หรือเปล่า อันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับแต่ว่ารูปร่างหน้าตาของมันเนี่ยนะครับในร่างตัวเต็มวัยนะครับบวกกับการ remodel มาใหม่นี้เนี่ยนะครับทำให้เจ้า Moemoea เนี่ยนะครับดูสวยงามดู smooth นะครับไม่ว่าจะเป็นท่าทางนะครับเพื่อนๆแอนิเมชันต่างๆ และรูปร่างหน้าตาของมันเนี่ยนะครับดูอ้วนกลมนะครับดูแบบสวยงามดูเท่นะครับเพื่อนๆค่อนข้างที่จะน่าชื่นชมทางผู้พัฒนามากๆเลยนะครับที่ได้ทำการรีเมคเจ้า Moemoea มาใหม่ให้สวยงามได้มากยิ่งขึ้นขนาดนี้นั่นเองนะครับซึ่งอย่างที่ผมบอกไปเลยนะว่าเพื่อนๆที่เป็นแฟนๆของไดโนเสาร์เนี่ยนะครับน่าจะชื่นชอบเจ้า Moemoea เป็นพิเศษเลย เนื่องจากรูปร่างหน้าตาของมันเนี่ยนะครับเป็นไดโนเสาร์ชนิดหนึ่งเลยนั่นเองนะครับแต่ว่าในร่างตัวเต็มวัยนี้เนี่ยนะครับจะทำให้เจ้า Moemoea เนี่ยนะครับดูแฟนตาซีขึ้นมามากเลยทีเดียวนั่นเองนะครับไม่ว่าจะเป็นรูปลักษณ์ของมันนะครับเพื่อนๆที่บนร่างกายของเจ้า Moemoea เนี่ยนะครับจะมีเป็นเหมือนกับเกราะนะครับเพื่อนๆแล้วก็จะมีเป็นหนวดนะครับเป็นเอ่อหนามแหลมขึ้นมานั่นเองนะครับซึ่งต้องบอกอย่างนี้ว่าเจ้า Moemoea เนี่ยนะครับมันได้รับไอเดียในการ redesign ของมันเนี่ยนะครับมาจากไดโนเสาร์ที่ชื่อว่าฟาราซอโลโลฟัสใช่ไหมแต่ว่านะครับมีการตกแต่งรูปร่างหน้าตาของมันเนี่ยนะครับเพิ่มเติมขึ้นมานะครับซึ่งในอวัยวะต่างๆของเจ้า Moemoea เนี่ยนะครับจะมีเหมือนกับขนนะครับที่เป็นขนยาวๆมีหนามแหลมใช่ไหมทำให้เจ้า Moemoea เนี่ยนะครับดูสวยงามมากยิ่งขึ้น ซึ่งเจ้าขนเหล่านี้หนามเหล่านี้เนี่ยนะครับได้รับไอเดียนะครับในการตกแต่งครับมาจากผีเสื้อนั่นเองนะครับเลยจะทำให้เจ้า Moemoea เนี่ยนะครับดูสวยงามนะครับดูสง่างามมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับบนร่างกายของมันเนี่ยนะครับดูพริ้วไหวไปหมดเลยนั่นเองนะครับเพื่อนๆอันนี้ก็จะเป็นความแฟนตาซีที่ทางผู้พัฒนาเนี่ยนะครับเขาได้ตั้งใจใส่เข้ามานั่นเองนะครับและนะครับเจ้า Moemoea ในร่างตัวเต็มวัยนี้เนี่ยนะครับเรียกได้ว่าแข็งแกร่งขึ้นไม่น้อยเลยทีเดียว ไม่เพียงแต่ขนาดตัวที่ใหญ่โตขึ้น และก็ดูแข็งแกร่งมากยิ่งขึ้นนะครับเพื่อนๆทั้งความสามารถต่างๆนะครับเพื่อนๆแล้วก็ status ของเจ้า Moemoea เนี่ยเรียกได้ว่าแข็งแกร่งขึ้นแบบชัดเจนมากๆเลยนั่นเองนะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันที่ความสามารถของเจ้า Moemoea กันบ้างดีกว่านะครับโดยความสามารถประเภท Passive Effect นะครับของเจ้า Moemoea นะครับความสามารถแรกเลยคือความสามารถ Iron Stomach นั่นเองนะครับความสามารถนี้เนี่ยนะครับจะทำให้เจ้า Moemoea เนี่ยนะครับสามารถที่จะทานผลไม้เน่าๆนะครับหรือว่าผลไม้ที่เสียแล้วเนี่ยนะครับซึ่งบางคนอาจจะงงใช่ไหมว่าเออผลไม้เนี่ยมันมีเสียด้วยใช่ไหมซึ่งต้องบอกอย่างนี้นะครับว่าเวลาเราไปเจอต้นไม้เนี่ยนะครับเราสามารถที่จะคาบผลไม้เหล่านี้เนี่ยออกมาได้ ซึ่งหากว่าเราคาบผลไม้ออกมาวางที่พื้นเนี่ยนะครับมันจะมีระยะเวลาอยู่นั่นเองนะครับซึ่งหากว่าระยะเวลาเนี่ยนะครับมันครบตามกำหนดแล้วเนี่ยผลไม้เหล่านั้นที่เราคาบออกมาเนี่ยมันก็จะเน่าไปนั่นเองนะครับซึ่งนะครับหากว่าเป็น creature ตัวอื่นกินเข้าไปเนี่ยมันจะได้รับผลนะครับต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นการติดสถานะ แล้วก็เสียค่า เอช พี แล้วก็การกระหายน้ำใช่ไหมแต่ว่าเจ้า Moemoea เนี่ยนะครับเรียกได้ว่าสามารถที่จะทานผลไม้เหล่านั้นเนี่ยได้แบบ สบายๆโดยที่ไม่ติดสถานะหรือว่าได้รับผลกระทบใดๆเลย เนื่องจากกระเพาะนะครับหรือว่าร่างกายของเจ้า Moemoea นะครับที่ได้ทำการถูกออกแบบมาแบบพิเศษนั่นเองนะครับทำให้เจ้า Moemoea เนี่ยนะครับสามารถที่จะทานผลไม้เน่าๆเหล่านั้นเนี่ยนะครับได้แบบที่ไม่ติดสถานะหรือว่าไม่ได้รับผลกระทบใดเลยนั่นเองนะครับเพื่อนๆเนื่องจากร่างกายของมันเนี่ยนะครับถูกออกแบบมาให้เป็นสัตว์กินพืชแบบเต็มระบบเลยนั่นเองนะครับความสามารถที่สองนะครับคือความสามารถ block injury นั่นเองนะครับความสามารถนี้เนี่ยนะครับจะทำให้เจ้า Moemoea เนี่ยนะครับสามารถที่จะต้านทานสถานะ injury หรือว่าสถานะมึนงงเนี่ยนะครับได้อยู่ที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์นั่นเองนะครับความสามารถที่ สาม คือความสามารถ block poison หรือว่าความสามารถในการต้านทานสถานะ poison หรือว่าสถานะพิษอยู่ที่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์นั่นเองนะครับหมายความว่าเจ้า Moemoea เนี่ยนะครับไม่มีโอกาสที่จะติดสถานะ poison หรือว่าสถานะติดพิษเลยจากร่างกายของมันเนี่ยนะครับเต็มไปด้วยพิษหรือว่า poison อยู่แล้วนั่นเองนะครับจึงทำให้ร่างกายของเจ้า Moemoea เนี่ยนะครับไม่สามารถที่จะได้รับผลกระทบนะครับจากการติดสถานะติดพิษได้แต่อย่างใดเลยนั่นเองนะครับเรียกได้ว่ากันสถานะ poison ได้แบบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์เลย และความสามารถที่ สี่ คือความสามารถ Agile Swimmer นั่นเองนะครับความสามารถนี้เนี่ยนะครับในขณะที่เจ้า Moemoea เนี่ยนะครับอาศัยอยู่ในน้ำเนี่ยจะทำให้เจ้า Moemoea เนี่ยนะครับได้รับค่า Stamina Regen หรือว่าได้รับการฟื้นฟูค่า Stamina นะครับแบบรวดเร็วเป็นพิเศษนะครับแล้วก็ยังได้รับค่า Stamina เนี่ยนะครับเพิ่มเติมมาอีกด้วยนั่นเองนะครับแล้วก็เจ้า Moemoea เนี่ยนะครับจะสามารถหายใจใต้น้ำนะครับได้นานกว่า creature ประเภทพื้นดินตัวอื่นๆนั่นเองนะครับและความสามารถที่ห้านะครับคือความสามารถ Block Frostbite หรือว่าความสามารถในการต้านทานสถานะหนาวเย็นอยู่ที่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์นะครับถัดมาคือความสามารถ Defensive Poison นะครับความสามารถนี้เนี่ยนะครับในขณะที่มีศัตรูตัวอื่นนะครับมาทำการโจมตีใส่เจ้า Moemoea นะครับศัตรูตัวนั้นเนี่ยนะครับจะโดนพิษนะครับจากร่างกายของเจ้า Moemoea ไป ก็จะทำให้ศัตรูตัวนั้นที่มาทำการโจมตีใส่เจ้า Moemoea เนี่ยนะครับติดสถานะติดพิษนะครับจากร่างกายของเจ้า Moemoea ไปนั่นเองนะครับเจ้า Moemoea เนี่ยนะครับมีความสามารถ Defensive Poison เนี่ยอยู่ที่ สี่ แต้มเลยนั่นเองนะครับถือว่าค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะถัดมาคือความสามารถ Strength in Number นะครับอธิบายได้ง่ายๆสั้นๆเลยนะครับว่าถ้าหากว่าเจ้า Moemoea เนี่ยนะครับอาศัยอยู่กันเป็นกลุ่มหรือว่าเป็น party pack เนี่ยนะครับยิ่งจำนวนของเจ้า Moemoea เนี่ยนะครับมีจำนวนมากเท่าไหร่ใน party pack เนี่ยจะยิ่งทำให้เจ้า Moemoea เนี่ยนะครับแข็งแกร่งมากขึ้นตามจำนวนฝูงของมันนั่นเองนะครับถัดมาคือความสามารถ block bleed หรือว่าความสามารถในการต้านทานสถานะ bleed หรือว่าสถานะการเลือดไหลเนี่ยนะครับอยู่ที่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์และสุดท้ายเลยก็คือความสามารถ poison attack หรือว่าความสามารถในการโจมตีเพื่อทำให้ศัตรูที่ถูกโจมตีเนี่ยนะครับติดสถานะ poison หรือว่าสถานะติดพิษนั่นเองนะครับซึ่งเจ้า Moemoea เนี่ยนะครับมีความสามารถ poison attack เนี่ยนะครับอยู่ที่ ศูนย์จุดห้า แต้มนั่นเองนะครับส่วนความสามารถประเภท active ability นะครับหรือว่าความสามารถกดใช้ของเจ้า Moemoea นะครับจะมี สาม ความสามารถด้วยกัน ความสามารถแรกเลยคือความสามารถ grab หรือว่าความสามารถในการคาบนั่นเองนะครับอันนี้ถือว่าค่อนข้างแปลกเลยนะเพราะว่าเราเนี่ยนะครับไม่ได้พบเห็นนะครับ creature ที่เป็นประเภท herbivore หรือว่ากินพืชที่จะมีความสามารถ grab บ่อยๆสักเท่าไหร่นั่นเองนะครับอย่างผมเนี่ยนะครับผม เอ่อเพิ่งเคยเจอนะว่าเจ้า Moemoea เนี่ยนะครับเป็น creature ประเภท herbivore ที่มีความสามารถ grab หรือว่าความสามารถในการคาบด้วยนั่นเองนะเออความสามารถที่ สอง คือความสามารถ toxic trap หรือว่าความสามารถในการวางกับดักพิษนะครับเอาไว้บนพื้นนั่นเองซึ่งหากว่ามีศัตรูตัวอื่นนะครับมาเหยียบกับดักพิษอันนี้เข้าเนี่ยนะครับก็จะติดสถานะติดพิษต่างๆไปนั่นเองนะครับและความสามารถที่ สาม คือความสามารถ poison area นะครับหรือว่าความสามารถในการกระจายพิษไปยังพื้นที่รอบๆตัวของเจ้า Moemoea นั่นเองซึ่งหากว่าเราทำการกดใช้ความสามารถ poison area นี้แล้วเนี่ยนะครับเจ้า Moemoea เนี่ยจะทำการกระจายพิษของตัวเองเนี่ยนะครับไปยังบริเวณรอบๆตัวนั่นเองก็จะทำให้ศัตรูบริเวณรอบๆตัวเนี่ยนะครับเพื่อนๆติดสถานะ poison หรือว่าสถานะติดพิษไปนั่นเองนะครับอันนี้ก็จะเป็นความสามารถทั้งหมดของเจ้า Moemoea นะครับที่ได้รับการขนานนามว่าเป็น Poison Parasaur หรือว่าไดโนเสาร์แห่งพิษนั่นเองนะครับเพื่อนๆก็เรียกได้ว่าไม่ผิดหวังเลยนะเพราะว่าความสามารถต่างๆของเจ้า Moemoea เนี่ยนะครับส่วนใหญ่แล้วก็จะเป็นความสามารถที่จะโจมตีศัตรูนะครับด้วยสถานะติดพิษนั่นเองนะครับเพื่อนๆอ้อไม่สินะครับไม่ได้เป็นการโจมตีศัตรูสิมันจะเป็นความสามารถในการป้องกันตัวเองนะครับด้วยพิษนั่นเองนะครับเพื่อนๆซึ่งหากว่ามีศัตรูหรือว่า creature ตัวอื่นมายุ่งหรือว่ามาโจมตีใส่เจ้า Moemoea เข้าเนี่ยเรียกได้ว่าจะติดสารพัดพิษนะครับเข้าไปยังร่างกายเลยนั่นเองนะครับเพื่อนๆและนี่นะครับก็คือเหตุผลว่าทำไมผมถึงบอกว่าเจ้า Moemoea เนี่ยนะครับมันแข็งแกร่งมากยิ่งขึ้นไม่น้อยเลยนั่นเองนะครับเพราะว่าถ้าเราสังเกตตั้งแต่ต้นคลิปนะครับไม่ว่าจะเป็น status ของเจ้า Moemoea นะครับที่จะมีค่า เอช พี ที่ค่อนข้างเยอะ damage ในการโจมตีเนี่ยนะครับก็ถือว่าไม่ขี้เหร่เลยนะเพราะว่ามี damage ในการโจมตีอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบ แต้มเลยนั่นเองนะครับระยะเวลาในการเจริญเติบโตเนี่ยก็ถือว่าเป็น creature ที่เจริญเติบโตได้ค่อนข้างรวดเร็วนะครับเพื่อนๆน้ำหนักตัวเนี่ยก็ถือว่าค่อนข้างอยู่ในระดับปานกลางส่วนความสามารถต่างๆเนี่ยเรียกได้ว่าจัดเต็มทางด้านพิษเลยนั่นเองนะครับจะสวนกลับหรือว่าเคาน์เตอร์ศัตรูเนี่ยนะครับด้วยการปล่อยพิษออกไปนั่นเองนะครับเพื่อนๆซึ่งศัตรูตัวนั้นเนี่ยนะครับแน่นอนว่าถ้าหากว่ามาโจมตีใส่เจ้า Moemoea เข้าเนี่ยนะครับก็ได้รับบาดเจ็บเองอย่างแน่นอนนั่นเองนะครับยกตัวอย่างเช่นเจ้าชาราลุกนะครับที่ในคลิปนี้เนี่ยนะครับเพื่อนๆจะสังเกตได้เลยนะว่าผมต่อสู้กับเจ้าชาราลุกเนี่ยค่อนข้างที่จะบ่อยเลยนั่นเองนะครับซึ่งใครที่เอ่อเล่น Creature of Sonaria มาเป็นระยะเวลาหนึ่งแล้วเนี่ยนะครับก็น่าจะรู้ดีนะว่าชาราลุกเนี่ยมันก็เป็น Creature อีกหนึ่งตัวที่ค่อนข้างแข็งแกร่งเลยทีเดียวนั่นเองนะแต่ว่าสังเกตได้จากในคลิปนะครับเพื่อนๆว่าเขาเนี่ยนะครับเอ่อไม่ค่อยกล้าที่จะมาโจมตีหรือว่าต่อสู้กับเจ้า Moemoea โดยตรงสักเท่าไหร่นั่นเองนะครับเพราะว่าเวลาที่เขาโจมตีใส่เจ้า Moemoea เข้ามาแล้วเนี่ยนะครับเขาได้รับบาดเจ็บซะเองนั่นเองนะครับเพื่อนๆก็นะครับจะติดพิษเนี่ยนะครับค่อนข้างที่จะหลากหลายชนิดมากๆเลยนั่นเองนะครับก็เลยทำให้เจ้าชาราลุกในคลิปนี้เนี่ยนะครับเพื่อนๆไม่ค่อยที่จะมายุ่งวุ่นวายกับเจ้า Moemoea ที่ผมเล่นสักเท่าไหร่นั่นเองนะครับแต่ว่าจะมีแต่ผมนี่แหละที่เอ่อจะวิ่งเข้าไปหาเขานั่นเองนะครับเพื่อนๆก็ผมมองว่าตัวมันค่อนข้างกวนๆแล้วก็ปั่นประสาทดีนะเพราะว่าความเร็วในการเคลื่อนที่เนี่ยมันก็ค่อนข้างที่จะรวดเร็วเลยทีเดียวนั่นเองนะครับดังนั้นเนี่ยนะครับไม่ว่าจะเป็นเพื่อนๆผู้เล่นใหม่หรือว่าอาจจะเป็นผู้เล่นเก่าที่กำลังมองหานะครับ creature ที่เอ่อเล่นเป็นกลุ่มได้ค่อนข้างดี แล้วก็มีการปกป้องตัวเองได้ค่อนข้างเก่งเนี่ยนะครับเพื่อนๆผมมองว่าเจ้า Moemoea เนี่ยค่อนข้างที่จะตอบโจทย์เพื่อนๆอย่างแน่นอนนั่นเองนะครับส่วนเพื่อนๆผู้เล่นใหม่นะครับที่กำลังมองหา Creature ที่แบบเล่นง่ายๆนะครับกินพืชจะอยู่เป็นฝูงก็ได้หรือว่าจะเล่นตัวเดียวก็ได้เนี่ย Moemoea ก็ค่อนข้างตอบโจทย์เลยทีเดียวนั่นเองนะครับเพื่อนๆยังไงก็ลองไปเล่นกันดูนะครับเพื่อนๆเป็น creature ที่เอ่อ buff มาใหม่ค่อนข้างที่จะโกงเลยทีเดียวนั่นเองนะครับบวกกับยังสามารถหาได้ค่อนข้างง่ายนะครับเพราะว่าเราสามารถสุ่มตัวมาเนี่ยนะครับได้จากตู้ Herbivore กาชาแล้วก็ Toxic กาชาเลยนั่นเองนะครับยังไงก็ลองไปเล่นกันดูแล้วกันนะครับเพื่อนๆสำหรับเจ้า Moemoea ตัวนี้นะครับเรียกได้ว่า redesign มาใหม่น่าหยิบมาเล่นขึ้นเยอะมากๆเลยนั่นเองนะครับหน้าตาก็ดูแบบสวยงามดูสดใสนะครับดูเป็นไดโนเสาร์อีกด้วยนั่นเองนะครับลองไปเล่นกันดูสำหรับเจ้า Moemoea ตัวนี้นะครับเป็นอีกหนึ่งตัวละครที่ค่อนข้างแนะนำเลยทีเดียวนั่นเองนะครับสำหรับในคลิปนี้นะครับก็จะมีประมาณนี้แล้วกันนะครับเพื่อนๆหากเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆก็อย่าลืมกด Like กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ช่องผมด้วยนะครับสำหรับในคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับเพื่อนๆเอาไว้พบกันใหม่ในคลิปต่อไปครับสวัสดีครับ